เล่าเรื่องหนึ่งไว้ดี ฟังแล้วรู้สึกดีจริงๆขอนำมาขยายผลต่อในเชิงธรรมะสักนิดหนึ่งนะโยม มีพระราชาอยู่พระองค์หนึ่ง กำลังตัดสินประหารชีวิตคนรับใช้อยู่คนหนึ่งซึ่งคนรับใช้คนนี้ซื่อสัตย์ดูแลพระราชา เต็มหัวจิตหัวใจมาเป็นเวลาถึงสิบปี เมื่อวันนี้เขาทำของตกแตกเสียหายอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งไม่ได้มีราคาอะไรมากมายแต่พระราชาเนี่ยกลิ้วจัดด้วยความโกรธจัดก็ตัดสินประหารชีวิตเขา ด้วยการนำลงไปอยู่ในบ่อซึ่งมีสุนัขดุอยู่สิบตัว และสุนัขจะต้องรุมกัดเขาจนตาย คนรับใช้บอกว่า ผมขอเวลาสักสิบวันได้ไหมครับ ผมดูแลพระราชามาเป็นเวลาสิบปีด้วยความซื่อสัตย์ ขอสิทธิ์นี้กับผมสักสิบวัน ขอทำใจก่อนตายสักสิบวันเถอะครับ พระราชาก็ให้สิทธินั้น และผู้ชายคนนี้ ก็ขอนายทหารว่าช่วยนำเขาไปขังอยู่ในกรงรวมกับสุนัขนั้นด้วย เขาเข้าไปพร้อมกับอาหารเขาเข้าไปแล้วสุนัขก็จะกัดเขา แต่ด้วยอาหารที่เขามี เขาขุนอาหารเลี้ยงดูเอาใจใส่ คลุกคลีอยู่กับสุนัขเป็นเวลาสิบวัน ด้วยทำตัวเหมือนกับเป็นคนรับใช้สุนัข สุดท้ายสุนัขเหล่านั้น ก็ดีกับเขาทั้งหมด และเมื่อถึงวันที่ต้องประหารชีวิตพระราชาก็เห็นความอัศจรรย์เมื่อปล่อยลงไปในบ่อซึ่งมีสุนัขดุอยู่สิบตัว สุนัขนั้นได้มาคลอเคลียเหมือนกับลูกแมวตัวเล็กๆอยู่รอบกายของผู้ชายคนนั้นทั้งหมด เป็นความอัศจรรย์ซึ่งพระราชาเห็นว่าเธอทำได้ยังไง คนรับใช้บอกว่า แค่สิบวันเท่านั้นที่ผมซื่อสัตย์กับสุนัขสิบตัว มันยังไว้ชีวิตผม ผมไม่ทราบว่าตลอดสิบปีที่ผมทุ่มเททั้งชีวิตให้ กับใครบางคนด้วยความซื่อสัตย์ คนคนนั้นจะคิดอย่างไรกับผมบ้างหรือไม่ วันนี้ก็พร้อมตายจะด้วยวิธีนี้หรือวิธีอื่น ถ้าความซื่อสัตย์ มันไม่ได้มีผลจริงๆ กับการที่ได้ทุ่มใจให้ทั้งหมด ขอให้ญาติโยมลองไปพิจารณาต่อนะโยม ว่าวันนี้ ด้วยเรื่องเล็กๆบางเรื่อง ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้อภัยใคร สามีภรรยาพี่น้องลูกหลานลูกน้องเจ้านายเพื่อนฝูง อยู่ด้วยกันความดีที่มีต่อกันมากมายเหลือเกิน ซึ่งบางทีเรื่องเล็กๆมันมาบังหูบังตา และทำให้บางทีก็ลืมไปว่าเคยมีความดีต่อกันมากมายมหาศาล วันนี้ขอให้พิจารณาอะไรที่อภัยกันได้ ก็อภัยกันนะโยม อย่างน้อย ก็เคยรักกัน มาครึ่งค่อนชีวิต ขอเจริญพรกับข้อคิดวันนี้